อ่าเป็นไงบ้างตลอดทั้งปีมีแต่หน้าเราสองคน
เพราะว่าลงคลิปทุกวัน
มัน
วัน
มันรู้สึกไงมันรู้สึกไงกับความประสบความสำเร็จใน
วันละสองคลิปบ้างอะไรเงี้ย มันมันดีใจครับ มันดีใจในทุกๆวันที่แบบว่ามันมีคนกดหัวใจให้กับคลิปเราตลอด คอมเมนต์แชร์รวมถึงแบบส่งข้อความมาบอกว่าแบบดูคลิปเราแล้วรู้สึกว่าแบบหนูแบบหายเหนื่อยทำงานมาเหนื่อยๆได้ดูคลิปพี่ฮิวใจมากหรือบางคนที่แบบว่ากำลังป่วยหรือแบบบางเคสที่แบบดราม่ามากๆแบบว่า คุณแม่เขาชอบดูคลิปเรามากแล้ววันนี้เขาแบบจะจากไปแล้วหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการส่งมาให้เราตลอด ก็ดีใจที่ตัวเองได้ได้เป็นคนที่แบบทำคอนเทนต์แล้วเสิร์ฟความสุขให้กับคนได้มีความสุข
กราฟแบบศิลปินเอเจนซี่อะไรเขาตาม ว่าแบบต้องการมากต่อคิวเยอะมาก
ต่อคิวเยอะไหม
ต่อคิวใช่ครับ
ตอนนี้มากแค่ไหน
ก็ก็อย่างเช่นแบบเดือนกุมภาจริงๆก็คือให้เต็มไปเลย
เต็มเดือนไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าสมมติว่ารับเพิ่มหรือยัดเข้าไปเงี้ยมอสอาจจะทำงานไม่ไม่เต็มที่เพราะว่าพักผ่อนน้อย
แสดงว่าต้องแจ้งลูกค้าว่าต้อง
ต้องแจ้งล่วงหน้าใช่ครับ
มีเวลา
ต้องมีเวลาลงอะไรบางทีแบบอ่าถ้าเป็นงานสัมภาษณ์นอกสถานที่อย่างเงี้ยวันหนึ่งก็จะไม่ขอแบบไม่เกินสามที่อะไรอย่างเงี้ยพอถ้าเกินแล้วเราก็ blank บางทีคลิปมันก็อาจจะไม่สนุกอืมเราเคยเจอมาแล้ว แล้วมันอาจจะไปหนักในช่วงของ part การตัดต่อ ก็เลยรู้สึกว่าเอาพอดีพอดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้างานไหนที่เป็นงานลูกค้าที่ถ่ายเล่นกันเองสองคน ก็ถ่ายที่ออฟฟิศแบบเยอะๆได้แบบหกเจ็ดงานก็คืออัดไปเลยทีเดียว
จริงๆมันยากมาเพราะด้วยความมีลูกค้ามีตัวเงินเข้ามาความเป็นตัวเองตามที่ลูกค้าบีบมาหรือว่าต้องบีบลูกค้าว่าเราต้องเป็นแบบนี้
มันมีทั้งยากแล้วก็ไม่ยากครับไอ้ที่ไม่ยากก็คือแบบว่าลูกค้าที่ง่ายๆคือปล่อยจอยได้เลยแล้วก็เราได้ได้แบบใส่เออปล่อยของของเราเต็มที่แต่ถ้าที่ยากก็คือเขาจะ
เป็นตัวเอง
fix บทมาเลยหรือแบบรบกวนแบบขอแก้เป็นสคริปต์ตามนี้นะคะให้พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ภาษาของช่องเราแล้วกลัวแบบคนคนดูเขาจะอึดอัดอะดูแล้วไม่สนุกแต่บางทีที่มันเป็นงานที่เรารับไปแล้วก็ก็ต้องปล่อย
อ่ะสมมติถ้าทำตามนี้อย่างนั้นแล้วมันความขำความฮาความเป็นตัวเองมันจะได้กับ
ใช่ครับ
engage ไหมอ่ะ
มันมันจะไม่ค่อยเท่ามันไม่ถึงเลยครับ
ก็คือมันชัดเจนเลยว่า
พอคลิปไหนที่ mass mass เนี่ย ลูกค้าคือแทบจะแบบปล่อยเลยแบบรีวิวสินค้าก็รีวิวไปแต่ว่าเหมือนคลิปล่าสุดที่เราขายไส้กรอกอ่ะ
เรียว
อืม
เราก็เขียนเสิร์ฟเขาเขาเขาบีบมาบอกว่าอยากได้เป็น feel แบบเป็นความรักเป็นวาเลนไทน์
ใช่
เราก็เลยเอาเป็นแบบว่าอ่ะลองสารภาพรักกันตาม key message ของ
อ่ะ
ของตัวไส้กรอกซิแล้วก็เออแล้วมันก็แบบไปจริงอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งมันเรียวไม่ต้องแบบว่าบีแบบรัด
ใช่ครับแล้วบทอ่ะมอสเขียนไกด์ไปแค่แบบประโยคสองประโยค
ใช่
นอกนั้นเราก็
เล่น
รับรับส่งกันแบบ real ๆเลย
อืมอืมอืมแต่ว่าลูกค้าเขามาซื้อเราเขาต้องการความ mass กับ engage ตรงนี้มันกดดันเรามาที่ต้องท เพื่อให้มันได้ตามบีฟ
ก็
กดดัน
ก็มีกดดันครับกดดันแต่ว่าคือถ้าก็แจ้งเขาไปว่าแบบถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้แบบต้องแบบ fix ว่าเทคต้องมีต้องเห็นสินค้าก่อนหรือว่าต้องแบบมีรูปประโยคแบบหรือแบบอยากได้เรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ engage ก็คิดว่าน่าจะดีเพราะว่าถ้าเราปล่อยเราได้ตาม
อย่างมอสรู้สึกยังไงว่าคนบอกว่าความสนุกความสนุกของเราลดลงจากเมื่อก่อน
สไตล์ของเรา
มันแบบไม่ขำเหมือนเดิมแล้วเพราะโฆษณามันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่จริงยังตลกอยู่เหมือนเดิมนี่ยังดูคลิปตัวเองแล้วยังตลกแล้วก็ยังมีคนก็ยังมีคลิปที่แบบเป็นคลิปลูกค้าแล้วแบบล้านวิวแล้วคนก็ก็ยังขำมันก็ยังมีมอสคิดว่าเรื่องของความตลกมันไม่ใช่เรื่องของที่จะสามไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องสากลที่ทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันว่าอันเนี้ยตลกเหมือนกันทุกคนแต่ถ้าเป็นเรื่องความเศร้าอ่ะทุกคนเห็นเรื่องนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกันก็ได้มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความตลกมันก็เป็นเฉพาะเจาะจงเป็นคนคือ
อืม อืม
community เดียวกันนะครับ ที่เสพเรื่องราวแบบนี้แล้วเขาตลกบางคนอาจจะไม่ตลกก็ได้คลิปมอสสัมภาษณ์ดารามาเยอะมากเขาก็จะบอกว่าคนนี้ตลกสุดละคนนี้ตลกสุดละทุกคนก็เห็นไม่เหมือนกันก็เลยคิด
อืมอืม
อืม
ว่าไม่ไม่ไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วสำหรับเราคิดว่าอะไรตลกสุดสำหรับเราที่ได้ทำคลิปพวกเนี้ย
มีไหม
มัน
อยากเป็น top เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าที่มอสชอบที่สุดเหรอที่เท่าที่ทำมามอสชอบคลิปสัมภาษณ์น้องฝ้ายน้องฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้าเพราะมันเป็นคลิปที่เราคือสดแหละแต่ว่ามอสหัวเราะจนน้ำตาไหลเป็นเป็นเม็ดเลยอ่ะเพราะว่าขำ
ที่ให้ฝ้ายวิ่งใช่ไหม
อ่าใช่ฮะที่วิ่งไปวิ่งไปส่งเอกสาร ใช่
ขำเพราะว่า
คือคำตอบเขามันมันเวอร์เกินอะแบบว่า หนูทำมาเออทำไมถึงออกนะเพราะเอกสารส่งไม่ถึงค่ะ
เออ
อ๋อ อะไรคือมันแบบมันช็อตอะแล้วมันตลก
อ่าแล้วอย่างไมค์อันไหนที่เราขำแล้วว่าแห้งขำจนเหงื่อเราแห้งสุดอะเหนื่อยสุด
จะน่าจะเป็นอันที่ถ่ายกันเองสองคนแล้วพี่มอชอบให้บทแปลกๆหนูมาแบบชอบให้บทหนูเครียดขรึมอะไรเงี้ยแต่หนูทำไม่ได้แล้วพอเราจะถ่ายมันก็ต้องกั้นอ่ะ
อ่า
คือแค่เห็นหน้ากันมันก็ขำแล้วอะไรเงี้ยโดยแบบปกติประจำวันซึ่งหนูก็จะมีช็อตที่ขำไปก่อนหนึ่งแมทให้มันจบแล้วก็ค่อยมากลับมา
เอาขำให้อิ่มก่อน
ใช
ใช่ขำจนน้ำตาไหลเหมือนกันแบบอยู่ๆมันก็หล่นลงมาไม่รู้ตัว
่ ไอ้ไม้น้ำตาไหลเยอะน้ำตาไหลเป็นเม็ดบ่อยมากเพราะว่าต้องบอกว่าคลิปของเราสองคนเนี่ยถ้าถ่ายยากที่สุดคือคลิปเครียด คือมันจะมี story แบบเครียดใช่แบบว่า
เช่นขึงเหรอ เอาพนักงานออกอย่างเงี้ย
พี่ไม่เห็นด้วยนะไมค์แล้วแบบแล้วไมค์ก็บอกหนูก็ไม่เห็นด้วยคือเป็นที่แบบปะทะคารมไม่ได้เลย
เออ ทำไม่ได้
ใช่ยากมากอย่างล่าสุดอันนี้เดี๋ยวรอดูเลยคืออันนี้ตลกมากคือมีการพลิก character ค่ะ
พลิก character ด้วย
ใช่พลิก character มีแบบ ไมค์ต้องสวมบท character แบบ
ใหม่ๆเลย
ใหม่เลยอะไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยก็น้องตีบทแตกมาก
ไม่งั้นถามหน่อยว่าเวลาเราทำหนึ่งคลิปออกมาเราต้องมีการ research ให้คนอื่นดูก่อนที่จะปล่อยไหมหรือว่าเราดูแล้วเราขำแล้วเราลงเลย
ลงเลย
ทุกอย่างอยู่ที่มอสคนเดียวไมค์ก็ไม่เคยดูมาก่อน
หรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือดูพร้อมกันกับแฟน
ใช่มอมอสมอสอาจจะตรวจคลิปทุกอย่างแอปพูฟเสร็จส่งลูกค้าลูกค้าโอเคเราถึงจะลงแล้วไมค์จะได้เห็นพร้อมกับทุกคน
ใช่
ใช่
แสดงว่าการันตีว่าสิ่งที่ผ่านสายตาเราไป
ฉันว่าได้ละลูกค้าผ่านก็โอเคละถ้าเราผ่านลูกค้าผ่านก็จบอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนถามว่าทำไมมอสในแต่ละคลิปทำไมต้องเครียดตลอดเวลาเราไม่แบบมีความสุขบ้างเหรอเวลาสัมภาษณ์งาน
โอ้ ชีวิตอะ
คือเวลาเราเครียดแล้วเราแบบเคร่งขรึมแล้วเราหลุดหัวเราะมันน่าจะตลกกว่าการที่เราแบบ
ตลกเลย
enjoy ก่อนแบบ character คนที่แบบกั้นขำมันจะตลกกว่าคนที่แบบยอมขำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วอย่างไมค์เราอยากจะหยุดขำบ้างไหมเพราะว่าเราก็ขำ
เขาบอกเหมือนเราได้ที่ขำอย่างเดียวเลย
เออเขาถามว่าเราไม่ทำอาชีพอื่นเหรอ
เราขับอย่างเดียวเลย
เออ ข
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยเป็นคนเซนตื้นมาก
ข
เออ
แบบว่าเป็นคนพูดพูดไม่ทันพี่มดแน่ๆแล้วหนึ่ง แล้วก็เป็นคนเส้นตื้นแล้วพี่มอสพูดอะไรก็ตลกคือเป็นคนตลกโดยภายในอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็เลยกลายเป็นว่าขำอย่างเดียวแล้วยิ่งคลิปสัมภาษณ์กับคนอื่นที่หนูยืนข้างหลัง ในแต่ละคลิปหนูพูดไม่เกินสามประโยคในแต่ละคลิป
ำนอกนั้นขำหมด
ใช่จะหยุดขำไหมไม่น่าหยุดขำในเร็วๆนี้
ไม่เพราะว่าไอ้ไมค์มันก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบพี่จะพูดอะไรแขกรับเชิญจะพูดอะไรอย่างเงี้ย่
<laughs> ใช่ ใช
ชีก็จะได้แค่ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แต่ช่วงหลังมาแคะขี้ตาบ่อยมากงงมากหลายคลิปแบบ
<laughs> ไม่ได้แค่ขี้ตา
ทุกคลิปล่าสุดตรวจคลิปเมื่อคืนก็แคะแคะแคะขี้ตา
ไม่
ตาเยอะเกิน
<laughs> ไม่ใช่หนูขำแล้วน้ำตามันซึมแต่ว่า
ำอ๋อ
อ๋อ
เออมันเอื้อมไปหยิบทิชชู่ใช
เขาซาบเขาซาบ
อ๋อเขาซับใช้
่
เอ
มือซับ
อ อะอย่างคุณมองว่าไงนอกจากเด่นแล้วซุปตาประเทศไทยไปต่างชาติยังต้องไปเช็คอินของเราเลย
โอเค อุ้ย
อืม
มันมันรู้สึกไงเขาติดต่อมายังไงกระบวนการ
กระบวนการเริ่มจากของน้องแฮชานก่อนฮะน้องแฮชานนี่เหมือนจะเป็นแบบทางเอเจนซี่ที่เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วเขาแจ้งมาว่าแบบว่าเออทางเราสนใจอยากให้คุณมอสมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย เออเขาเหมือนแบบเขามีการเอาช่องหลายๆช่องอะครับเออส่งไปให้ทางทางค่ายมั้งเลือกก่อนประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีเลือกมาประมาณสามช่องที่เข้าไปก็เป็นเราแล้วเราก็ถามไมค์ว่าแบบไมค์อยากไปอยากไปอยากไปไหมงานนี้อะไรเงี้ยไมค์บอกว่าพี่มอสต้องไปอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจแบบตอบตบปากรับคำไป
รู้สึกยังไงเรากลายเป็นจุดเช็คอินใหม่
ดีใจมากเลยครับแบบเอออันนี้มันถ้าจุดจุดเช็คอินใหม่คือเป็นความรู้สึกแบบ
มันดิ
จริงๆก็แอบดีใจแล้วก็กึ่งกดดันเพราะว่าสมมติถ้ามีเบอร์ใหญ่ๆมาอีกเราจะเล่นมุกอะไรอีกวะเราจะแบบ
อืม
จะใส่อะไรเข้าไปในพอมันจะชอบแฝงความเป็นแบบความเหนือความ
เออ
อ่าเข้าใจ
อืม
ไทยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูแบบเข้าถึงคนแบบ
อ่ะแล้วสุดก็เจบีนะ
เออแล้วแล้วการแล้วการสื่อสารมันยากไหมอ่ะเพราะว่าเขาเป็นเกาหลีเขาแค่มีล่ามแต่ เราจะต้อง
คือสำหรับมอสนะไม่ยากเลยเพราะว่ามอสเป็นคนชอบไปเรื่อยเกี่ยวกับการแปลคำศัพท์ของฝรั่งอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่เราจะชอบแบบเออออไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่าแบบน่าจะสบายสบาย
แต่ว่าจะยากตรงที่เราเล่นมุกแล้วเขาบางทีเขาอาจจะไม่ get
ไม่ get
เขาไม่ get
ด้วยคนละ culture กันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเล่นอยู่ดี
อืม เล่นเล่น
ให้เขาแบบ
แต่อย่างมาร์คต้วนเขาก็หลุดไปเลยนะ
ใช
เขา
มาร์ค
่
ก็กลับมาไม่ได้เหมือนกันนะ
ต้วนหลุดไปเลยเขาหันไปขำหลายรอบมาก
เออ
เออ
เขาเป็นยังไงบ้างกับมาร์คต้วน
มาร์คมาร์คต้วนน่ารักแล้วก็ค่อนข้างเส้นตื้นเนาะเขา
อืม
เขาหยุดเฉื่อยนี่สิ
ขำ พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเขาขำประโยคพี่หรือเขาหันไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย
ขับนะ
หรือเปล่าเพราะว่า
เจอเจอมา
เขาจะเขาจะขำแบบขำตลอดเลยอ่ะ
อ่ะเขาหันไปอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่เขาหันอย่างนั้นตลอดเลยอ่ะ
เออแล้วมันกดดันกัน
เออน่า
ตอนนั้นไมค์เขามองหน้าไมค์ปะก่อนเขาจะขำ
ไปอยู่ข้างหน้า
มาอยู่ข้างหลัง
ไปข้างหลัง
มาอยู่ฝั่งนี้แต่เขาหันไปฝั่งนี้
อุ้ย
อ๋อเออแต่กล้องมัน
ใช่
flip ไงไม่รู้ว่าแบบ
อ๋อ
เขาขำอะไร
หันใครหรือเปล่า
หรือเขาเห็นหน้าหนูเองเนี่ยแหละเลยหันไปขำ
เพราะว่าเธอขำนำเขาหรือเปล่า
หรือขำเสียงขำหนูแต่แต่มีช็อตที่พี่มาขำเสียงขำหนูแล้วเขาก็หันไปขำใช่
อืม เขาเขาเขามีไปถามทีมงานด้วยนะว่าแบบคนอันนี้คือเสียงหัวเราะจริงๆของเขาหรือว่าแบบ
เอ้ย
หรือเป็นเสียง เอ ไอ ที่เปิดอยู่ลำโพงข้างหลัง
จริงๆยากไหมกับการทำงานพวกศิลปินเกาหลีเพราะเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะสคริปต์สคริปต์ห้ามออกมัน
พี่เชื่อไหมว่า เกาหลีที่มาสามคนอ่ะง่ายหมดเลย
อ่ะ
คือแฮชาน ไม่มีแก้เลย
อืม
มอส fail กับตัวเองด้วยซ้ำที่แบบเอ่อ background แฮชานเห็นหลอดไฟอยู่หนึ่งหลอด
อืม
ที่มันโผล่มาแล้วมันแบบมัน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 แย่ง
มันแยงตา
อ๋ออ๋อที่เราไปขอโทษนะขอโทษ
สายตาคนดู เจ บี ไม่แก้เลยครับแล้วก็ของของมาร์คต้วนมีแค่แบบว่าแบบปรับแบบให้มันแบบกระชับแค่นั้นเลยจบ เร็วเร็วมากเร็วกว่างานลูกค้าแค่ดับเดียว
เออ ก็แสดงว่าแบบทุกคนพร้อมที่จะแบบมาเช็คอิน
ใช่ครับ
เปิดต้อนรับไหมคะ
เปิด
ขนาด
เปิดค่ะ
ต้อนรับครับเปิดต้อนรับเสมอ
แต่เขาก็เลยถามว่าเมื่อไหร่จะได้เด็กฝึกงานเพราะว่าเห็นรับมาทั้งปีไม่เห็นรับใครสักคนเลย
คือจริงๆเรารับนะเออเราเรารับทุกคนเข้ามาแต่ทุกคนแบบเหมือน
เออ อ๋อใช่
ไม่อยู่กันเหรอคะ
work from home มั้ง
เหมือน
พร้อมพร้อมพร้อม
เหมือน
อ๋อทำงานที่จิตเหรอที่หลบกระแสจิตเหรอ
ล่าสุดน้องโมเน่กับน้องโซไปเปิดบริษัทแล้วลาออกแล้วงงมากยังไม่เห็นมาลาออกเลยแล้วไปบอกช่องตัวเองว่าลาออก
ใช่ใช่ใช่ ก็เราให้เขาห้าบาทนะ
เขา request
น้องเรียกเองโห
เขาให้ห้าแสนนี่ห้าบาทนะ
เขาให้ห้าแสน
เออพ่อเขาบอก
พ่อเขาให้
คือ
เขาเปิดอีกปะ
อยากพี่อยากจะบอกน้องพี่อยากจะบอกน้องโมเน่ว่า เงินแค่ห้าบาทมันคือจุดเริ่มต้นลูกเราต้องทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเงินเดือนมันต้องค่อยๆพัฒนาอย่าไปเอาห้าแสนเลย
ให้มาเอาห้าบาทก่อน
เออ ห้าบาทก่อนค่อยๆไต่ไปเราจะได้รู้ค่าของเงิน
แต่นี่แต่มาจะไป
ไปจะไปห้าบาท
ไม้หมื่นเจ็ดอยู่เลย
อ๋อแค่ยืนถามอย่างเงี้ยจะหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
มันเจ็ดเออเนาะ
ไม่ใช่ต่อคลิปนะต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนต่อเดือน
เอออ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนจับเราจิ้นกัน
โอ้ย
แล้วมอสก็เขินตลอดเวลาพอเขาพูดเรื่องจิ้นมอสมาอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เขินคือแค่แบบเออเออหัวเราะไปกับแบบทุกคนเฉยๆฮะเพราะ
แย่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 
ไม่ไม่ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราอาจยืนยันนะครับทุกคนว่าคือมอสก็ยังชอบผู้ชายเหมือนเดิมเนาะ
โอ้
ผมประกาศนะ
เขารู้ เออ
นอกจากเดี๋ยวเดี๋ยวพวกไปรอติดตามเพราะว่าพอมายเห็นว่ามอส ชอบผู้ชาย มาย
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เราชอบเขา เขาเปลี่ยนเขาเพิ่มความแมนให้กับตัวเอง
เอ้ย
อามารู้สึกไงกับข่าวที่หลายคนจับจิ้นเราเวลาคนเข้ามาทักว่าจิ้นมอสไมล์
รู้สึกสนุกดีแบบว่าหนูชอบทุกคนนะที่ทุกคนหา moment เจออะเพราะว่ามอสไม่เนี่ยหาไม่เจอแต่ทุกคนมีความพยายามแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเออแล้วทุกคนมันมันจะมีคลิป act หนึ่งที่เขาตัดแบบ moment มอสไม่คือคลิปธรรมดานะแต่เขาไปตัด slow ใส่เพลงหวาน
โอ้
หนูชอบมาก
เป็นล้านวิวเลยเนาะ
แล้ว engage ดีมากแล้วพอมาดูแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงว่ะหมายถึงในคลิปนะแต่ในชีวิตจริง
เออ หรือคอนเทนต์เราต้องเปลี่ยนแบบไปเสิร์ฟ
ก็อย่างที่เห็น
วาเลนไทน์ไง
ไปเสิร์ฟเลย
คือมันมันจะมีโผล่มาบ้างมีโผล่มาบ้างครับหรือบางบางบางคลิปเราไม่ได้ตั้งใจแต่คนก็
บ้าง
เออไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอคลิปทดลองเป็นแฟนล่ะ
ทดลองเป็นแฟนใช่คือมันมีแฟนคลับมา
เออเราเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
เออ
คอมเมนต์บอกว่าอยากให้มีพี่มอสพี่ไมค์แบบลองทำคลิปเป็นแฟนกันหนึ่งวันแล้วพอมีลูกค้าพอดีก็เลยแบบว่าเอ้ยลองเสนอเขาไปเขาซื้อเราก็เลยทำเออมันก็ engage ดีเนาะ
มันอินมั้ยมันอินมั้ยมันเล่นบทอย่างเงี้ย
อ่ะ ไปไม่
อิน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 
อ๋อ
ลูกค้าดูอยู่นะ
ถามพี่ด้วยเนาะ
หาดูอยู่
พี่ก็ไม่ได้อินจัง
<laughs> ไม่แต่ทุกคลิปที่เราขายเวเนี้ยเราจะไม่ได้แบบโอ๊ยหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะมีความ
กัดกัด
ชงแต่เราก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่
พักนะทุกคนหยุด ไม่อยากให้จิ้นต่อแล้วเพราะว่าอะไรคือทำงานกับนางอะคือมองตานางไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ยคือไม่คือมันจะสมมติว่าเราคนแซวเรากับใครเรื่อยๆอะมัน
เขินเหรอ
เออ
จะมีแหละแบบที่แบบว่าไม่อยากแบบอยู่ใกล้แล้วอะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
มันยังไงนะ
มันมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชอบจริงแต่ว่าเออมันมันเป็นความรู้สึก
หรือมันกลัวห้ามใจไม่อยู่เหรอพอมองตามากๆอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ห้ามใจไม่อยู่แต่ว่าแบบเออมันแค่แบบไม่อยากอยู่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตมันต้องมีแบบว่าอาจจะมีแฟนมีตแล้วเขาแบบให้เล่นเกมจ้องตากันอย่างเงี้ย
เออ
เราลองดูไหม
<laughs> เห็นไหมเข
สักสอิงวิอะ
น
ซึ่งไมค์ก็ใช้จุดนี้เป็นการแก้เกมเขาเวลาเขาดุเวลาเขาอะไร
เออเออน่าสนใจนะ
เออให้มองตา
เออ
เออ เอาดิเอาดิ แล้วโมโห
ตลกมันจะตลก
เอาเหรอ เออเออเออ
เพราะว่าค่ะ
ยืนยันว่าจิ้นได้ต่อไหมหรือว่าเรือเรือนี้จะพายไหม
คือจิ้นได้เลยค่ะใช่แต่ถ้าหิวก็ไปจิ้นทอดป้าตือแล้วกันใกล้ๆนั้นอ่ะ
จินได้แต่ว่า อาจารย์
ใกล้ๆเราเนาะ
ใกล้ๆเรา
ใกล้ๆเรา
ปากซอยกลางซอย
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วเวลาบางคนมาถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเรามีคำตอบให้เขาอย่างนั้นวันนี้ทั้ง
เออมอสเคยไปไปพูดอยู่มันมันมีมันมีหลายคำมากๆเพราะว่าแต่ละคนสำเร็จด้วยด้วยอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยก็เลยรู้สึกว่าอย่างเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขยันแล้วเราเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วทำในสิ่งที่เราชอบทำมานานมากทำมาเจ็ดปีทำจนกว่าคนจะดูจนกว่าคนจะชอบมันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราแบบประสบความสำเร็จหรือเปล่า อืมความขยันทำในสิ่งที่ชอบทำเรื่อยๆแบบสม่ำเสมอครับ
อืม
ใช่แล้วก็คงจะแบบน่ารักกับที่บ้านตลอดมอจะเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรเกี่ยวกับความบ้านบ้านความเหนือความแบบครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบอยากให้คนเห็นความน่ารักของคนที่บ้านก็เลยรู้สึกว่าความน่ารักของเอานำเสนอความเป็นท้องถิ่นเข้ามาใส่ในช่องด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
ขออีกนิดนึงเห็นบอกว่าที่ล่าสุดเหมือนเราโดนโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่หนูโดน
ไม่โดนโกงเหรอ
โดนแบบ มายโดนโกง
คลิปนั้นไง
อ๋อ
หรือว่ามายโกงบริษัท
จริงๆมันควรจะชินกับการโกงด้วยเพราะพี่โกงมาตลอดเวลา
เออ
อุ้ยเจ็บไม่เหมือน
ไม่ไม่ไม่เห็นบอกว่าโดนโกงไปอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์อะไร
เออโกงยังไง
อ๋อโดนโกงเงินวันรับปริญญาเมื่อปีที่แล้วค่ะคือจ้างช่างแต่งหน้าคนหนึ่งเป็นพี่ที่เรารู้จักเขาเคยสอนลีดตอนมปลายแล้วก็จ้างทั้งสองวันเลยคือวันซ้อมวันซ้อมใหญ่กับวันรับจริงซึ่งก่อนก่อนที่จะถึงวันอ่ะก็มีการคุยกันอะไรอย่างงี้เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็เออตกลงกันว่าซ้อมใหญ่อ่ะนัดตอนตีสี่นะคะตีสี่ของยี่สิบหกมกราแล้ววันที่ยี่ยี่สิบห้าเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้ไปทักท้วงหรือไป confirm อะไรพี่เขา แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาไม่ทักมาเลยเพราะปกติดีลงานมันก็จะต้องมีการมา confirm เวลาเวลานัดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
หนูก็เลยปล่อยไปจนแบบค่ำแล้วค่อยทักไปว่าพี่คะอย่าลืมนะคะตีสี่ยี่สิบหกนี้นะคะเจอกันนะคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบไม่ได้อ่านหนูส่งสถานที่ที่นัดไปเขาก็ไม่อ่านแชทเลยจนหนูต้องโทรไปอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งมาหาหนูตอนแบบประมาณตีห้าหกโมงแล้วมาแต่งให้แต่งแต่ว่าก็แบบแต่งไม่ดีแล้วเขาก็บอก
อืม หมายถึงว่าเธอนัดเขายี่สิบเอยตีสี่แต่เขามาหกโมงเช้าเหรอ
ใช่แล้วมันเราเออมหาลัยนัดประมาณเจ็ดแปดโมงต้องถึงมอแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รีบแต่งรีบแต่งแล้วเขาบอกว่าเออขอโทษนะเขาลืมเลยเขานัดเขามีคิวซ้อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบแต่งหน้าแบบรีบๆแต่งอะไรเงี้ยแล้วหนูอะด้วยความที่หนูจ่ายเงินเขาไปหมดแล้วทั้งสองวันทั้งซ้อมใหญ่แล้วก็วันจริงอะไรเงี้ยอ๋อไม่วันจริงหนูเออใช่วันจริงหนูจ่ายไปแล้วแล้วทีนี้โอเควันซ้อมใหญ่เสร็จก็หายไปแล้วทีนี้ก็มาวันจริงก็คือไม่ได้อะไรก็แบบถือว่าให้โอกาสพี่เขาเพราะเป็นพี่ที่รู้จักอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วทีนี้ก่อนที่จะถึงวันจริงอ่ะเขาทักมาหาหนูว่าเออน้องไมค์ลูกพี่เข้าโรงพยาบาลพี่ admit อ่ะต้องค้างคืนเลยอะไรเงี้ยแล้วหนูถามว่าอ้าวแล้วเราทำยังไงคะมาได้ไหมถ้ามาไม่ได้ cancel ได้นะคะอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าเออแล้วเขาก็หายไปแล้วเขาก็เออพี่คงไปไม่ได้จนหนูอ่ะก็ต้องไปให้เพื่อนแต่งหน้าให้แล้วหนูก็
อืม
พยายามทักถึงเรื่องเงินที่แบบเขาเก็บไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอ่ะตามหลังมันต้องเก็บแค่มัดจำแต่ว่าของหนูอะเขาเก็บครบหมดเลยเขาเก็บเต็มไปหมดเลยแต่หนูก็สะเพร่าเองที่แบบไว้ใจอะไรเงี้ยสรุปก็คือโดนโกงไปแล้วก็ตามทวงมาเรื่อยๆจนจนถึงจุดที่แบบเขาเหมือนเขาก็ไปบวชเขาก็บอกว่าเออบวชเสร็จสึกมาเดี๋ยวเขาจะหาเงินมาคืนให้นู่นนี่นั่นแล้วแล้วแล้วก็ไม่ได้คืนจนหนูไปรู้ว่าเขาอะโดนโดนเขาไปโกงคนอื่นเยอะมากหนูเห็นจากในกลุ่มช่างกลุ่มแต่งหน้าคนมาแฉเขาเยอะมากๆแบบบางคนเป็นแสนสองแสนไม่ได้โกงแค่ค่าแต่งหน้าโกงค่าสอนลีดโกงค่าพ็อปไปยืมคนอื่นมาแล้วไม่คืนอะรวมๆแบบโหน่าจะเป็น
อ่า หรอ แล้วโดนจับยัง
ใกล้สิบล้านไม่จับเขาลอย
หลักล้านเลยเหรอ
ถึงใช่แบบเกือบถึงสิบล้านเลยถ้ารวมๆกันอะใช่แต่ว่ายัง
ไปแจ้งความดิ
ใช่มีคนรวมกลุ่มกันแจ้งความอยู่อะไรเงี้ย ใช่ก็ประมาณนี้
มีอะไรฝากบอกเขาไหมให้เขาโอนให้ก่อนไหมหรือว่า
ถ้าฟังอยู่นะคะ ก็ปรับตัวเป็นคนใหม่ได้แล้ว อย่าทำตัวแบบเดิม คนอื่นให้โอกาสไม่ใช่ว่าแบบจะเอาโอกาสไปทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ยังรับงานอยู่นะหนูงงมาก คนที่ไปจ้างงานอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าเขาเคยมีประวัติการโกงเพราะว่าเขาเคลียร์ได้หมดเลย หนูไม่รู้เขาเคลียร์ยังไง เช่นในกลุ่มอ่ะที่มีโพสต์แฉอ่ะมันก็หายไปหรือว่าแม้แต่กระทั่งหน้าเฟซเขาที่มีคนไปเมนว่าแบบเอ้ยคืนเงินหน่อยโกงเงินคนนี้โกงนะคะมันหายไปหมดเลยจนตอนนี้เขากลับมารับงานเยอะมากๆ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนระวังไว้แล้วก็ใครที่เคยโดนคนนี้โกงก็อยากให้ไปแจ้งความแล้วก็ออกมาเตือนกันเรื่อยๆจนกว่าคนคนนั้นคนที่โกงไปอ่ะเขาจะออกมารับผิดชอบเพราะตอนนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่เลย
แต่ในส่วนของมายได้คืนไหม
ยังไม่ได้คืน
ก็ยังแต่เราไปแจ้งความ
ใช่ คือหนูอ่ะทวงจนแบบหนูอ่ะไม่ไม่บอกเขาว่าเอองั้นไม่เป็นไรแล้วแบบไม่เอาไม่เอาแล้ว คือทวงจนเหนื่อยแล้วบอกว่าเออถือว่าเงินนี้หนูทำบุญไปนะคะ แต่ว่าเอาเงินไปก็ปรับตัวเป็นคนใหม่ซะด้วยทำแบบนี้มันไม่ใช่ดีอะไรเงี้ยอืม
เขาก็ไม่ได้ปรับไง อื
แต่ว่าไม่ได้แจ้งความจนคลิปลงไปมีหลายคนบอกว่าให้แจ้งความก็เลยแบบว่าเออเออจะรวบรวมแคปแชทอะไรเงี้ยไปแจ้งความละ
ม จะแจ้งยัง
ยัง
อืม
เอาเหรอ
<laughs>
เอาบอสบอสบอกบอกลูกน้องหน่อย
ต้องแจ้งเลยคือเป็นคนน้อยคนที่แบบทำอะไรคือแบบคิดอะไรจะทำอะไรคือจะไปเลยแบบอย่า
อืม
ให้ไม่มีหลักฐานไว้
รอใช่แค่โดนโกงอาร์ตทอยหกร้อยยังไปแจ้งความเลย เนี่ยสอนอสุทธิสารจำได้อยู่
อ่ะทำไมถูกจังร้อยนึง
หกร้อย
อาร์ตทอยหกร้อยแจ้งเลย
ใช่
อ่ะโอเค
โอเคค่
ขอบคุณครับ
ค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
อะไรพูดอินเสิร์ต
อินเสิร์ตต้องการจะ